พรหมจรรย์ไม่ให้ร้ายต่อธรรมไม่ประพฤติผิดศีลจริยธรรมสิ่งเหล่านี้ต้องพูดจะขอศรัทธาจริงใจขอสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ลบหลู่อาวุโสนี่สมควรต้องพูดแต่ถ้าคุณไม่พูดแน่นอนผู้รับธรรมะใหม่เขาไม่รู้แล้วเขาท่องอะไร เพราะว่ามีบางครั้งในเหตุการณ์นั้น ขั้นตอนการรับธรรมะไม่ค่อยชัดเจนนะ ดังนั้นเมื่อเขารับธรรมะไปเสร็จออกจากสถานธรรมไปแล้วตั้งปณิธานแล้วก็ไม่ได้ไปชำระ ใครจะไปแบกรับ หัวข้อที่พูดในวันนั้นเจียงซือต้องแบกรับ คุณบรรยายไปกี่หัวข้อ ความผิดก็ถูกบันทึกไว้มากเท่านั้นดังนั้นไม่ใช่ว่าการบรรยายหัวข้อก็ไม่แน่ว่าจะมีกุศลอันนี้ไม่แน่ ดังนั้นผู้โสทุกท่าน ชุดช่วยคนนั้น หากเป็นไม่ได้ถ้าคุณมีโอกาสคุณก็พยายามพูดให้สมบูรณ์หน่อยแต่ถ้ากลัวว่าพูดมหาสิบประการไปแล้วเขาจะไม่รับธรรมะ ก็ควรที่จะชี้แจงเขาก่อนว่าวันนี้เราธรรมะได้ตั้งปณิธานอันดีงามต่อเบื้องหน้าพระแท่นเป็นการช่วยเราบำเพ็ญปฏิบัติเสริมสร้างตัวเองสมควรที่จะชี้แจงอะแต่ถ้าคุณไม่ได้ชี้แจงแม้แต่อิงเบาซือก็อาจจะมีปัญหา ดังนั้นนี่ก็คือบทปณิธานของผู้ที่เป็นเจียงซือยังมีอีกผู้ที่เป็นเจียงซืออยู่ในอาณาจักรธรรม ในเรื่องของสามชัดเจนสี่เที่ยงตรง กฎพระระเบียบพูดไม่เป็นเหล่านี้ก็มีความเป็นเช่นกัน ในเรื่องของสามชัดเจนสี่เที่ยงตรงเป็นเจียงซือทันจู่จะต้องเข้าใจและพูดได้ไม่พออื่นเขาถามว่าไอ้ยาอาณาจักรธรรมอาณาจักรธรรมทำอะไรอ่ะแน่นอนคุณต้องพูดถึงจุดประสงค์ของธรรมแต่ที่สำคัญคืออะไรล่ะนั่นก็คือเรื่องของสามชัดเจนสี่เที่ยงตรงเช่นนี้เข้าใจไหมสิ่งที่เราปฏิบัติก็คือสามชัดเจนสี่เที่ยงตรงเป็นเพราะสามชัดเจนสี่เที่ยงตรงนี้เราจึงสามารถแสดงออกต่อฟ้าเบื้องบนได้ส่วนเรื่องอื่นเราขอฟ้าเบื้องบนว่าฉันต้องการหาเงินนะ ก็สามารถทำได้ไหมย่อมได้แน่นอนแต่ก็ต้องดูความทุ่มเทของคุณด้วยดังนั้นอาวุโสทุกท่านในระหว่างสามชัดเจนสี่เที่ยงตรงนี้จริยพุทธระเบียบผู้น้อยเองอยู่ในอาณาจักรธรรมจากประสบการณ์ที่ได้ปฏิบัติงานธรรมหากว่าสถานธรรมของอาวุโสทุกท่านมีการส่งเสริมผลักดันไม่ขึ้น หรือว่า บรรยากาศธรรมตกต่ำมากบรรยากาศธรรมไม่ดีเลย ผู้น้อยคิดว่าต้องได้พูดสองหัวข้อนี้นั่นคือสามชัดเจนสี่เที่ยงตรงและจริยพุทธระเบียบพูดครั้งหนึ่งยธรรมก็จะก้าวหน้าขึ้นครั้งหนึ่งหัวข้ออื่นไม่พบว่าเป็นอย่างนี้ แต่ในเรื่องของสามชัดเจนสี่เที่ยงตรงนี้เป็นระเบียบและสิ่งที่สืบทอดมาโดยตรงของอาณาจักรธรรมของเรา ในอาณาจักรธรรมอื่นๆข้าพเจ้าไม่ทราบแต่เราเห็นว่าอาณาจักรธรรมไม่เกิดความสับสนวุ่นวายมาหลายสิบปีหลายร้อยปีก็ปฏิบัติสิ่งนี้เรื่อยมาก็ยังต้องเน้นเรื่องนี้คุณอาจจะบอกว่าคุณมุ่งมั่นบากบั่นฝ่าฟันแน่นอนสามารถช่วยคนได้มากแต่ถ้าขาดสามชัดเจนสี่เที่ยงตรงนี้ก็จะเดินเพี้ยนไปได้ ดังนั้นในเมื่อเราเข้าสู่อาณาจักรธรรมตนเองต้องแจ่มชัดเรื่องของสามชัดเจนสี่เที่ยงตรงนี้ ต่อจากนั้นยังมีอะไรล่ะ ก็ยังมีคนที่เป็นเจียงซือแล้ว มีบางครั้งหัวข้อนี้ไม่เข้าใจก็ขึ้นไปพูดทรงเดชมีหรือไม่มีผู้น้อยก็เป็น ตอนนั้นไม่เข้าใจก็ยังขึ้นไปพูด ถ้าที่จริงยังไม่รู้เลยว่าพระองค์การสวรรค์พระองค์สาธรรมคืออะไร ก็พูดส่งเดชไป นี่ก็เป็นการสร้างความผิดเช่นกัน พูดส่งเดชไปตามปาก นี่ก็เป็นความผิด ยังมีอีก เป็นจังซือ ตอนอยู่บนเวทีบรรยายพูดอย่างฉะฉาน พอขึ้นเวทีก็พูดเอาพูดเอา คุณต้องทำอย่างนั้น คุณต้องทำอย่างนี้ เธอต้องอย่างนั้น เธอต้องอย่างนี้ เอาแต่เรียกผู้อื่นให้เขาไปทำพูดเป็นอย่างเดียว นี่ก็มีความผิดเช่นกัน เป็นอย่างซือก็สมควรที่จะนำพาเขาลงมือทำ นี่ก็คือความผิดบาปที่บันทึกอยู่ข้างใน นอกจากนั้นยังมีการที่เราเคลือบแฝงเสแสร้ง อะไรที่เรียกว่าเคลือบแฝงเสแสร้งล่ะ ที่จริงพวกเราปฏิบัติงานธรรม ผู้อาวุโสท่าน พวกเราปฏิบัติงานธรรมง่ายไหม ไม่ง่ายเลย เหตุใดจึงไม่ง่าย พูดง่ายๆก็คือเราเคลือบแฝงเสแสร้ง เราไม่ได้ปฏิบัติธรรมด้วยใจจริง ทำไมผู้น้อยจึงกล่าวเช่นนี้ อาวุโสท่าน อดีตมาการปฏิบัติธรรมมีที่ไหนนั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้านทุกวัน ถูกหรือไม่นั้นถามตัวเองดูก็แล้วกัน ในหนึ่งสัปดาห์เราเจียดเวลาเท่าไหร่ไปส่งเสริมให้ธรรมใช่หรือไม่ แต่ละวันอยู่แต่บ้าน เช่นนี้งานธรรมจะผลักดันให้เจริญรุ่งเรืองได้ยังไง ผู้น้อยขอยกตัวอย่างอาวุโสท่านหนึ่ง ในอาณาจักรธรรมของผู้น้อย นั่นก็คือท่านซือซิวเจินจิน เจิ้งเตี่ยนหวนซือ ท่านปฏิบัติงานธรรมยังไงล่ะ พวกเราเมื่อชั้นประชุมธรรมจบลงตอนเย็นปิดชั้น พอจบชั้นแล้วอาวุโสท่าน พวกเราทำอะไรต่อ พักผ่อน ใช่หรือไม่ เหนื่อยมาตั้ง 2 วันแล้ว ขอพักผ่อนก่อนดีกว่า แต่เดินซือท่านไม่ใช่อย่างนี้ แต่เดินซือท่านมาเขาบอกว่า เอ๊ะ พวกเราวันนี้เปิดประชุมธรรมเสร็จแล้ว เหนื่อยไหมอ่ะ หากว่าไม่เหนื่อย อาศัยโอกาสตอนนี้ยังมีชีวิตชีวาอยู่ ออกไปหาอะไรทำกันดีกว่า อาวุโสท่าน พวกเราทุกคน พอทำงานเข้าหน่อย เราก็บอกว่าเหนื่อยแล้ว ทำงานเข้าหน่อยก็บอกว่าโอ้ ทำตั้งเยอะแล้ว เคลือบแฝงเสแสร้งกัน คิดว่าตัวเองยอดเยี่ยมแล้ว ลองเปรียบเทียบกับนักธรรมอาวุโสรุ่นก่อนๆดู ถ้าเหล่าเฉียนเหยิน เฉียนเหยิน เตียนซือของพวกเรา ก็จะรู้ว่าตัวเองทำได้แค่ไหน พวกเราจึงขอหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา จากนั้น